ควันหลงนางสาวไทย 2565 ชาวเน็ตชมอดีตนางงามคนนี้สวยเด่นสมเป็นนางเอก จบลงไปแล้วค่ะสำหรับการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2565 โดยสาวผู้ที่คว้ามงกุฎไปครองก็คือนิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ ลูกครึ่งไทยอเมริกันอายุ 25 ปี ที่ใครๆก็ออกปากชมว่าเธอสวยสมมงมาก และแม้การประกวดจบลงไปแล้ว แต่ควันหลงยังมีให้พูดถึงกันอยู่ โดยหนึ่งในประเด็นที่แซดในหมู่ชาวเน็ตแฟนนางงาม ก็คือการรวมตัวของรุ่นพี่อดีตนางสาวไทย ที่แต่ละคนสวยหวานไม่แพ้กัน โดยเฉพาะสาวบิ๊นท์ สิรีธร สาวสวยดีกรีเภสัชกร เจ้าของตำแหน่งนางสาวไทยปี 2562 ที่ออร่าสวยโดดเด่นเด้งมาแต่ไกล สมกับตำแหน่งนางเอกใหม่บรรจงปั้นของช่องวัน 31